ผู้ออกเลย ภายในวันนั้นวันที่เขาคลอดเลย ปรากฏว่าไม่ได้เอาออกครับพี่น้องนะครับ มันก็ ผสม featuring กันอีก สองสามพันแล้วนะครับเนี่ยกรงนี้นะครับนะสองสามพัน สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ นะสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่เก้าเดือนมกรานะครับคลิปนี้ จะพาเพื่อนๆมา รู้จักกระต่ายนะครับ นะกระต่ายที่ผมเลี้ยงนะครับ นะจริงๆแล้ว ก็ไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงนะครับก็คือตอนแรกเลยเนี่ยถ้าความความก่อนเนี่ย มีแค่ตัวเดียวนะครับคือเนี่ยไชน่านะครับนะตัวแรกเลยที่เพื่อนลูกสาว เอามาให้นะครับนะตั้งเป็นตัวผู้ไชน่านะครับ ทีนี้เนี่ย หลังจากนั้นประมาณสองปีนะครับนะตัวนี้ประมาณสี่ปีแล้วนะครับเนี่ยเจ้าไชน่าเนี่ย นะครับหลังจากนั้นสองปีเนี่ยเพื่อน ลูกสาวได้เอากระต่ายมาฝากนะครับนะเอามาฝากที่บ้านนะครับ ฝากให้มาฝากเลี้ยงเขาบอกว่าที่บ้านเขามีหมากัดหมาจะกัดเขาเลยเอามาให้ นะครับมาให้แล้วทีนี้ไม่ไม่เอาคืนเลยครับนะไม่เอาคืนนะครับเราก็เลี้ยงคู่ด้วยกันนะเป็นตัวเมียนะที่เพื่อนลูกสาวมาให้นะก็ปรากฏว่า ทีนี้เนี่ยเขาก็ featuring ผสมพันธุ์กันเองนะผสมพันธุ์นะเพราะเราไม่ได้เลี้ยงแยกนะครับ ก็ทำให้มีลูกเพิ่มออกมาอีก หกตัวนะครับหกตัวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับหกตัวอ่า แต่ยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับหลังจากที่มันคลอดออกมาหกตัวแล้วเนี่ย ปรากฏว่า นะเราไม่มีความรู้เรื่องกระต่ายเนาะไม่มีความรู้เรื่องกระต่ายเราไม่ได้ศึกษาด้วยแหละนะครับพอเขาคลอดปุ๊บนะครับอ่า อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะต้องเอาตัวผู้ออกเลยนะครับเอาตัวผู้ออกเลยภายในวันนั้นวันที่เขาคลอดเลยปรากฏว่าไม่ได้เอาออกครับพี่น้องนะครับ มันก็ ผสม featuring กันอีกนะครับกลายเป็น ท้องคอกที่สองนะครับนะคอกแรกในหกตัว ตามมาติดๆเลยนะครับเป็นอ่าประมาณห่างกันเดือนเดียวนะครับนะห่างกันเดือนเดียว ก็ตั้งท้องอีกนะครับนะตั้งท้องตั้งท้องอีกเป็น อีกหกตัวนะครับเท่ากับว่าไอ้ เจ้าไชน่าเนี่ยมีลูกถึงสิบสองตัวนะณตอนนี้แล้วนะครับสิบสองตัวนะครับอ่าอันนี้ที่อยู่กับเขานี่ก็เป็น อ่าลูกเขานะครับนะลูกเขานะ แยกออกมาเพราะว่าเป็นตัวผู้นะครับส่วนตัวเมียเนี่ย นะผมก็จะให้อยู่ด้วยกันแล้วนะครับไม่งั้นนี่ ยาวนะครับไม่งั้นนี่ น่าจะเป็นร้อยแล้วแหละนะถ้าถ้าเราไม่แยกออกนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับตัว ที่เป็นลูกๆของไชน่านะครับแล้วก็จะให้ดูแม่เขานะครับตอนนี้แม่เขาก็ อยู่ ในกรงเดียวกับลูกนะซึ่งเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมนะครับ สิบสองตัวเนี่ยนะครับ มีตัวผู้แค่สองตัวเองนะครับเนี่ยนะ คอกแรกเนี่ยมีผู้มีตัวเพศผู้เนี่ยสองตัวนะครับเนี่ยอันนี้เป็นตัวที่สองนะครับตัวแรกอยู่กับพ่อนะครับ อ่ามีมีสองตัวมีคอกแรกพอคอกที่สองเนี่ย คลอดมาอีกหกเนี่ยปรากฏว่า ไม่มีตัวผู้เลยนะครับมันก็แปลกเหมือนกันนะครับเป็นตัวเมียล้วนเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวพาไปดูที่เหลือนะครับของตัวเมียนะครับอันนี้ก็เป็นคอกของตัวเมียนะครับอันนี้เป็นคอกแรกนะครับคอกแรกเนี่ย นะครับมี มีหกตัวนะครับก็ ให้เขาไปเลี้ยงแล้วนะครับอยู่ สามตัวนะครับตอนนี้ก็เป็นตัวเมีย นะครับ เหลือสองตัวนะครับ นะแล้วก็ตัวผู้ตัวสีขาวเมื่อกี้นะครับนะครับก็อันนี้เป็นคอกแรกนะอันนี้มาคอกที่สองนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูคอกแรกก่อนนะครับเนี่ยที่เหลืออยู่ นะครับนี่ ครับ อ่า นะครับ หันหลังให้กันนะครับ บางทีเลี้ยงด้วยกันนะครับก็บางทีมันก็มีไล่กันนะมันวิ่งไล่กันนะครับ อันนี้มาคอกที่สองนะ คอกที่สองตอนนี้ก็เหลือสี่ตัวนะครับนะสี่ตัวรวมรวมทั้งแม่เขาด้วยนะครับ เดี๋ยว ให้ดูแม่เขาตัวไหน จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ ตัวมันเท่ากันหมดแล้วนะอ่านี่นี่ตัวนี้ครับ นี่ชื่อหลงนะอีหลงอีหลงเขาเรียกมันนะครับนี่ตัวแม่นะนั่นก็เป็นลูกๆเขานะครับ ตอนนี้ก็เหลือ ลูกเขาสี่ตัวนะครับก็ให้ญาติญาตินะคนที่ชอบอ่าคนที่รักกระต่ายนะครับไปเลี้ยงอีกสองตัวนะครับก็คอกนี้ เหลืออยู่ อ่าสี่ตัวนะครับ อ่าสี่ตัวอ่ารวมทั้งแม่เขาเป็นห้านะครับคอกนี้นะครับก็ เสร็จแล้วนะครับก็ อ่า เลี้ยงทั้งหมดนะณตอนนี้นะรวม ทั้งหมดเลยนะครับทั้งสองคอกเนี่ยเหลืออยู่ อ่าเก้าตัวนะครับ เก้าตัวรวมทั้ง แม่เขาด้วยนะครับแล้วก็พ่อเขาด้วยนะครับตอนนี้เหลืออยู่เก้าตัว นะครับนะ นะก็ อาหารนะครับอาหารที่ผมให้กินนะครับก็เป็นอาหารเม็ด นะครับนะอาหารเม็ดนะถ้า เพื่อนๆสนใจเลี้ยงเนี่ยถ้าไม่อยากลงทุนก็เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรก็ได้ครับแต่ผมไม่มีเวลานะก็เลยต้องใช้อาหาร เม็ดนะครับนะเดี๋ยวให้ดูนะครับอาหารเม็ด นะที่เรา เลี้ยงอันนี้เป็นอาหารเม็ดนะครับ โกโกลบิด พลัสนะ โกลบิดพลัสนะครับก็ ถุงละ ยี่สิบห้าบาทนะครับมันก็จะมีโคลบิดธรรมดาในยี่สิบนะแต่ผมให้กินพัดเลยนะครับเพื่อ ไม่ให้ฉี่เขาเหม็นนะครับแล้วก็อึเขาเหม็นนะครับนะไม่ให้ขี้กระต่ายเขาเหม็นฉี่เขาเหม็นนะครับก็เลี้ยงบริเวณข้างบ้านนะครับตอนนี้ไม่ได้เอาเข้าในบ้านแล้วนะครับเข้าในบ้านนี่ ก็คงบันเทิงแล้วครับนะ <laughs> ก็เลยเลี้ยงอยู่ข้างบ้านพอดีมีพื้นที่ว่างนะครับนะ ก็เอาเลี้ยงข้างบ้านนะครับ ก็ เมื่อเขาเกิดมาแล้วนะครับ เราก็ต้องรับผิดชอบเลี้ยงเขานะครับเลี้ยงเขานะครับนะจาก ที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงนะกะว่าจะเลี้ยงแค่ตัวผู้ตัวเดียวนะครับ ก็ ก็หลังจากที่เพื่อนเอามาให้เพื่อนลูกสาวมาให้อีกตัวเป็นตัวเมียเนี่ยก็เรียบร้อยเลยครับบันเทิงนะครับ มีลูกทั้งหมดสิบสองตัวนะครับเป็นกระต่ายที่กระต่ายเป็นอะไรที่ แพร่พันธุ์ไวจริงๆนะครับแพร่พันธุ์ไวจริงๆนะครับ ถ้าลองเอาไว้นี่ผมว่า เป็นพันนะครับ เป็นพันเพราะว่าระยะการคลอดลูกนี่ประมาณเดือนสองเดือนเองนะครับ ห่างกัน อ่าก็ ใครที่คิดจะเลี้ยงกระต่ายนะครับ ก็ ศึกษาความรู้ ศึกษาตาม เว็บต่างๆให้ดีนะครับ ก็ ด้วยความที่ผมพลาดเองนะครับ ไม่ไม่ไม่มีความรู้เรื่องกระต่ายนะทำให้ อ่าต้องต้องเลี้ยงกระต่ายอ่าเป็นคอกๆเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับนะ ก็เดี๋ยวให้ดูกรงนะครับกรงนี้ก็ต้องทำเองนะครับต้องทำเองเป็น ไม้ ไม้ลังไม้พเลทนะครับ มาทำเองนะครับ นะก็ลงทุนไป สองสามพันแล้วนะครับ เนี่ยกรงนี้นะครับนะสองสามพันแล้วนะครับเพราะค่าเหล็กค่าอะไรต่างๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มาแนะนำกระต่ายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ